ฉีดหน้าทำสวยทั้งที เลือกโบท็อกยี่ห้อไหนดีวันนี้มาคุยกันค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะสาวๆให้ความสำคัญในเรื่องของการปรับรูปหน้าด้วยโบท็อกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฉีดลดเลือนริ้วรอย การฉีดลดขนาดกราม และการฉีดโบท็อกลิฟต์กรอบหน้า แต่รู้หรือไม่ว่าโบท็อกแบรนด์เกาหลี ไม่ว่าจะเป็น Neuronox หรือโบทูแลกที่เราเคยฉีดกันมานะคะ ตอนนี้เนี่ยแทบจะไม่มีอยู่ในประเทศไทยแล้ว ดังนั้นถ้าใครไปฉีด 2 ยี่ห้อนี้ที่ไหนนะคะ จะต้องตรวจสอบให้ดี เพราะว่าอาจจะเป็นโบท็อกล็อตท้ายๆนะคะ ที่ยังมีอยู่หรืออาจจะเป็นของปลอมก็เป็นได้ค่ะ วันนี้หมอเลยมาแนะนำ 3 ยี่ห้อโบท็อกของแท้ที่ Persona Clinic เลือกใช้กันค่ะ เริ่มต้นกันที่ตัวแรกเลยคือ Aestox นะคะ เป็นแบรนด์น้องใหม่นำเข้ามาจากประเทศเกาหลีค่ะ ตัวนี้ผ่านอย.ไทยเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณสมบัตินะคะ เขาการันตีเลยว่ามีความบริสุทธิ์มากถึง 99.5% ส่งผลให้เวลาที่ฉีดเข้าไปเนี่ยจะสวยแบบเป็นธรรมชาติ มีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพที่ดีค่ะสำหรับผลลัพธ์นะคะ จะเห็นผลลัพธ์ได้ภายใน 3 วันแรก และเห็นผลชัดเจนที่ประมาณ 2-3 สัปดาห์ขึ้นไป อยู่ได้นาน 4-6 เดือนค่ะ ส่วนในเรื่องของราคานะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่แรงเลย และข้อดีของโบท็อกยี่ห้อนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นน้องใหม่ยังไม่มีของปลอม ดังนั้นถ้าไปฉีด Aestox ที่ไหน รับรองว่าของแท้ 100% ค่ะสำหรับตัวที่ 2 นะคะ นั่นคือตัว Nabota ค่ะ จากประเทศเกาหลี หลายๆ คนคงเคยได้ยินชื่อ Nabota กันมาบ้างแล้ว แต่รู้ไหมว่าตอนนี้เขาได้ชื่อว่าเป็น Queen Golden Toxin หรือราชินีโบท็อกแห่งประเทศเกาหลี เนื่องจากว่าเขาได้รับการรับรองคุณภาพอย.จากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ด้วยกระบวนการการผลิตแบบ High Pure Technology ทำให้ toxin ชนิดนี้นะคะ มีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างสูง และมีความบริสุทธิ์ที่สูงมาก ดังนั้นจึงลดโอกาสของการเกิดการดื้อยาได้เป็นอย่างดีค่ะ ถ้าพูดถึงในสมัยก่อนเวลาพูดถึง Nabota เนี่ยหลายๆ คนจะบอกว่าหุยคุณหมอราคาแพงมากเลย แต่รู้ไหมว่าตอนนี้บริษัทที่นำเข้ามาเนี่ยเขาได้ปรับลดราคาลงมาแล้ว ซึ่งราคาเนี่ยไม่ได้แรงพอๆกับราคา toxin แบรนด์อื่นๆ ในท้องตลาดตอนนี้เลยค่ะ และมาถึง toxin ตัวสุดท้ายเป็น toxin เกรดพรีเมียมหรือที่รู้จักกันในชื่อของ Dysport จากประเทศอังกฤษนะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายๆ คนจะรู้จักกันในชื่อของ Abobotulinum Toxin toxin ตัวนี้เนี่ยเป็น toxin ที่บริสุทธิ์มากๆเลย เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากฉีดโบท็อกบ่อยๆ เนื่องจากว่าเขาจะออกฤทธิ์ได้ค่อนข้างนานค่ะ ตัวยา Dysport นะคะจะมีความเสถียรค่อนข้างดีมาก ดังนั้นจะลดการเกิดผลข้างเคียงของการกระจายยาได้เป็นอย่างดีค่ะ และจุดเด่นที่สำคัญของ Dysport ตัวนี้เลยต้องบอกว่าเมื่อนำมาฉีดในการลิฟต์กรอบหน้าเนี่ยเป็น toxin เพียงชนิดเดียวที่ทำให้เซลล์ผิวหนังมีการหดตัวได้ภายใน 24 ชั่วโมงแรก ดังนั้นเนี่ยทำให้หน้ายกกระชับและเรียวได้เร็วที่สุดในตอนนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของราคาต้องบอกเลยว่าราคาสมน้ำสมเนื้อไม่ได้แพงเกินไป เมื่อเปรียบเทียบกับ toxin เกรดพรีเมียมจากฝั่งของประเทศสหรัฐอเมริกา รับรองว่าคุณภาพดีและราคาจับต้องได้แน่นอนค่ะสำหรับสาวๆ หลายๆ คนนะคะ ที่ได้ดูคลิปนี้แล้วหมอหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์แล้วก็เป็นความรู้ให้กับสาวๆ ในการเลือกการฉีดโบทูลินุมท็อกซินให้กับตัวเองนะคะ หรือถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าจะฉีดยี่ห้อไหนหรือแบรนด์ไหนดี สามารถ direct message มาคุยกับหมอหลังไมค์ได้อีกทีหนึ่งเลยค่ะ